วันนี้มาดูพามาดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆที่วังปู่ใหญ่นาคาที่ประสิทธิ์วัดป่ากุดสมิง บ้านกุดสมิงตำบลหนองว่าอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่คือบรรยากาศตอนเช้า ซึ่ง เต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำ อุดมสมบูรณ์ ของเมฆไม้นานาพันธุ์ วันนี้ก็พามาอัปเดตวังปู่ใหญ่นาคาที่ประสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง ก็คือพญานาควรกายสีดำ พร้อมกับรูปเหมือนขององค์ปู่ใหญ่ ในกายมนุษย์ แล้วก็มาดูคู่บารมี ของท่านก็คือแม่ย่าพระศรีนครินทร์ ซึ่งเป็นวรกายสีขาว พร้อมกับลูกปั้น ร่างมนุษย์ ในวันนี้ ว่างๆก็เลยชวนท่านทั้งหลาย ได้มาแวะชม วัง ปู่ใหญ่นาคาธิประสิทธิ์ แล้วก็องค์แม่ย่าศรีนครินทร์ พร้อมกับ ดูบรรยากาศในตอนเช้าๆที่วังปู่ใหญ่นาคาธิประสิทธิ์ อันนี้คือวรกาย อันนี้เป็นบรรยากาศในตอนเช้า ที่เต็มไปด้วย กลิ่นไอของธรรมชาติ อันนี้ก็คือ รูปเหมือน ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมา ที่ประดิษฐานณวังปู่ใหญ่นาคาธิประสิทธิ์ วัดป่ากุดสมิง ซึ่งมีวรกายที่งดงาม แต่ก็นี่ องค์พญานาค เจ็ดเศียร ปู่วิสุทธินาคา นาคราช มีวรกายเป็นสีน้ำเงิน พร้อมกับ อบไอแห่ง กลิ่นไอแห่งธรรมชาติ อันนี้ก็คือธรรมชาติ ที่เกิดขึ้น โดยธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นผู้ สร้างสถานที่แห่งนี้ อันนี้ สำหรับ สายบุญสายญาณนาคราช ที่ยังไม่ได้เดินเดินทางมา เยี่ยมชมบารมี ผู้ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์แม่ย่าพระศรีนครินทร์ พร้อมทั้ง ปู่ศรีสุโธย่าพระศรีปทุมมา แล้วก็ ปู่วิสุทธินาคานาคราช วันนี้ก็เลยนำพาสายบุญสายญาณเราได้ มาสัมผัสผู้ที่ ยังไม่ได้เดินทางมา ได้มาเห็น วัง นาคราชณวัดป่ากุดสมิง อันนี้ก็คือ องค์เจ็ดเศียร นี่ก็คือ รูปเหมือนปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมา และ ปู่ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์ วิสุทธิเทวา พร้อมทั้ง คู่บารมีองค์สีขาวแม่ย่าพระศรีนครินทร์ สำหรับสายบุญสายญาณที่เดินทางกันมาในช่วง สงกรานต์ก็เป็นจำนวนมาก หรือจะเป็น วันธรรมดา หรือจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็มี ญาติธรรมสายบุญสายญาณได้เดินทาง และอีกส่วนหนึ่ง ที่ประดิษฐานที่ วังผู้ใหญ่ นาคาเทพสิทธิ์ นั่นก็คือ พญานาคนาคปก เสียนเดียว เป็นพญานาคนาคปกเสียนเดียว ที่ญาติโยมได้นำมาถวายประดิษฐานที่วังปู่ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์ และอีกส่วนหนึ่ง ก็คือหลวงพ่อ พระอุปคุต ที่ญาติโยมได้ถวายในวันที่สิบเมษายน อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวม ของ วังปู่ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์ แล้วก็องค์แม่ย่าพระศรีนครินทร์ในมุมไกล ที่สง่างาม แล้วก็องค์เจ็ดเศียร ปู่วิสุทธินาคานาคราช แล้วก็บรรยากาศในตอนเช้า ในวันนี้มีฝนตก เล็กน้อยทำให้ บรรยากาศชุ่มชื้น เหมาะแก่การ เดินทางมา พักผ่อน เที่ยวชมวังนาคา นั้นสายบุญสายญาณสามารถที่จะเดินทางมาได้วัดป่ากุดสมิง ติดอยู่กับถนนถนนเส้นสองสี่ โชคชัยเดชอุดมการเดินทางไปมา ง่ายสะดวกสบาย ติดกับถนนสายหลัก วันนี้ได้มาพาสายบุญสายญาณได้มา เที่ยวชมธรรมชาติ อันลึกลับ ในป่าดงดิบ วังนาคาปู่ใหญ่เทพสิทธิ์ แม่ย่าพระศรีนครินทร์ แล้วก็ปู่ ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา พร้อมทั้งปู่วิสุทธินาคานาคราช นั้นสายบุญสายญาณสามารถเดินทางมาเที่ยวชม ได้ขออนุโมทนาสาธุ